งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 68 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เราจัดครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลักการใหญ่ๆอยู่2หลักการนะครับหลักการที่1เราจะใช้คำว่ามหกรรมความสามารถนะครับทางด้านศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีนั่นหมายถึงว่าเราจะแยกคำว่าวิชาการกับเทคโนโลยีให้โดดเด่นออกมาจากคำว่าศิลปหัตถกรรม เป็นแนวทางที่ทำให้เห็นว่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นนอกจากส่งเสริมงานด้านศิลปหัตถกรรมแล้วทักษะทางวิชาการนะครับแล้วก็ทักษะทางเทคโนโลยีนั้นเราก็จะมีการขับเคลื่อนให้เด็กนักเรียนได้นำสิ่งที่เรียนจากในห้องเรียนในหลักสูตรนั้นนะครับสำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษแต่ละด้านก็มาประกวดมาแข่งขันกันเพื่อที่จะพัฒนาความสามารถเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ สำหรับการจัดงานของจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นเจ้าภาพภาคเหนือนะครับซึ่งถือว่าเป็นระดับชาตินั้นก็ทำให้เห็นว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในหลักที่2นะครับเราจะใช้คำว่า งานระดับชาติภาคเหนือนะครับเนื่องจากว่าในปีที่ผ่านมา หลายปีแล้วนะครับมีการแข่งขันระดับภาค4ภาคแล้วก็มีการนำผู้ชนะ แต่ละภาคคัดเลือกไปประกวดแข่งขันกันที่กรุงเทพมหานครที่ภาคกลางนะครับในการนี้คณะกรรมการจัดงานก็เห็นว่า ศิลปะของแต่ละภูมิภาคนั้นไม่สามารถจะไปเปรียบเทียบแข่งขันนะครับแล้วบอกว่าของภาคไหนเหนือภาคไหนเพราะแต่ละภูมิภาคก็มีอัตลักษณ์นะครับมีประวัติความเป็นมามีความสวยงามของแต่ละภูมิภาคต่างกันเราจึงกำหนดให้แต่ละภูมิภาคนั้นเป็นงานระดับชาตินี่เป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่2นะครับ สำหรับการจัดงานวันนี้ที่พะเยานะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จสูงอย่างมากถือว่าเป็นจังหวัดที่เป็นต้นแบบในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ดังสายลมที่พัดผ่านลานป่า พาใบไม้พลัดถิ่น
จังหวัดพะเยานั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากรนะครับท่านร่วมมือกับท่านนายอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับข้าราชการทุกส่วนทุกเหล่าได้มาช่วยกันดูแลงานนี้เป็นอย่างดีนะครับจากการที่ผมได้ไปเยี่ยมตั้งแต่เช้าที่การจัดงาน ศักยภาพระดับสากลของกลุ่มโรงเรียนมัธยมที่กวานพะเยาได้พบความร่วมมือนะครับได้พบบรรยากาศที่ถือว่าประทับใจมากกับการจัดงานครั้งนี้
ดังสายน้ำที่ไหลรินพัดพา นำดวงใจฉันมาใกล้เธอ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปที่อำเภอจุนนะครับซึ่งห่างจากอำเภอเมืองพะเยาไปประมาณ1ชั่วโมงเศษๆเป็นการจัดงานของกลุ่มการศึกษาพิเศษ ตรงนั้นนะครับมีความประทับใจมากท่านนายอำเภอนะครับท่านผู้กำกับการตำรวจท่านท้องถิ่นทั้งหมดร่วมมือกันดูแลนักเรียนของเรานะครับเขาได้เปิดบ้านพักนะครับของข้าราชการโรงเรียนนะครับสาธารณสุขทั้งหลายเนี่ยให้กับนักเรียนที่มาจาก 17 จังหวัดภาคเหนือได้ไปเข้าพักและนอกจากนั้นนะครับทางท้องถิ่นนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ได้นำอาหารเช้าไปเลี้ยงกับนักเรียนของเรานี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นตัวอย่างว่าจังหวัดพะเยานั้นเป็นต้นแบบของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีและสุดท้ายการจัดงานในพิธีเปิดวันนี้นะครับถือว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาอย่างดียิ่งสิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้พยายามนำเสนอให้เห็นว่าจังหวัดพะเยานั้นมีวัฒนธรรมนะครับมีประวัติศาสตร์อันยาวไกลสามารถนำเสนอในรูปแบบของการแสดงได้อย่างชัดเจนนะครับจนคิดว่าเมืองพะเยาแห่งนี้เป็นเมืองที่ทุกคนใน 17 จังหวัดภาคเหนือได้มาแล้วผมคิดว่าหลายๆคนคงจะตั้งใจมาเยือนเมืองแห่งนี้อีกครับ
ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ